เราเดินทางออกจากปราสาทสตอมวิลแล้วก็ได้พบกับปักษามรณะ และก็เอาชนะมาได้อย่างไม่ยากเย็น
โอ้เฮ้ย เอาเลยหมาผมให้ last shot โต๊ะเรียบร้อยครับผม <laughs> โอเค โอเคครับผม โอ้โห easy มาก
แล้วก็เผลอเดินเล่นเข้าไปในป่า จากนั้นก็หลงทางอีกหลายวัน
มันขึ้นอยู่ไหนเนี่ยสู
จนได้พบชายคนหนึ่งอยู่ในกระท่อมเรียนรู้สู้ศึกหาอะไรสักอย่าง เราเลยเข้าไปทักทาย
ไม่เคยเห็นหน้าเจ้ามาก่อนเลยนะข้าชื่อเบอร์นาร์ด
และเขาบอกว่าเขาชื่อเบอร์นาร์ด เป็นผู้มัวหมองเหมือนกัน และเขาเสนอว่าเขาจะสอน skill การต่อสู้ให้เราโดยแลกเอาเงินมา หลังจากจ่ายตังค์ให้แล้วก็นั่งอมทุกข์ เพราะไม่มีอย่างอื่นให้อมไปถึงอมยิ้ม และพอเงยหน้าขึ้นมาอีกที พี่เบอร์นาร์ดกูหายไปแล้ว แล้วก็มีไอหาที่มาจากไหนก็ไม่รู้ เข้ามาสู้กับเรา นามว่านักล่ากระดิ่งดิ้งดิ้ง
ผมกลัวคุณเหรอครับ เออกลัวกูกลัวละ เออกูกลัวละ เดี๋ยวอย่าเพิ่งกดผิด ตบน้ำหน้าไม่ตายด้วย พอตายแล้ว
เราก็เลยบอกว่าอย่ามาดิ้งแถวนี้ ก็เลยตีกลิ้งกลับไปดิ้นแถวอื่น แต่ระหว่างทางออกจากป่าเราก็ได้เจอกับเฮนริครัส ผู้ตบัดบัญญัติบุกรุกเข้ามาท้าดวล เราก็เลยสวนเข้าไป ทำดีให้ตายแค่ไหนก็ได้แค่พี่น้องกันละมึงอะเขาก็เลยทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้โดยติดลิขสิทธิ์จะลืมหายใจแล้วก็ไปสบาย แล้วเราก็บอกวายวายสมหน้า สุดท้ายเราก็ออกจากป่ามาจนได้ แต่พอเดินไปเดินมา เอ๊ะทำไมมันคุ้นๆ อ๋อทางเดิม เพิ่มเติมคือเราได้พบกับพ่อหนุ่มนามว่าเฮนเนนไฮ
โอ้ เจ้ามาช่วยข้าหรือ
เขาได้บอกว่าผู้รับใช้บัญญัติไม่ได้มีแต่ผู้สูงส่งเสมอไป อ้าวนี่มันด่ากูนี่ และมันก็บอกอีกว่ามันเป็นทายาทผู้ชอบธรรมแต่ทำหาอะไรไม่ได้เลย ของผู้ปกครองริมเกรฟ และมันก็อยากให้เราไปช่วยยึดป้อมไฮคืน เพราะมันไม่มีปัญญาทำเอง ซึ่งด้วยความที่เราเป็นคนดี เราก็เลยกำลังจะไปช่วย แต่เอ๊ะเดี๋ยวก่อน กูจัดการเรียบร้อยแล้วนี่ว่า แล้วมันก็ยื่นข้อเสนอให้กับเราว่าให้เราไปรับใช้มัน เราจึงตอบกลับไปอย่างสุภาพเรียบร้อยว่า
ว่าไง หายลังเลแล้วหรือยัง
รวยเถอะครับ จากนั้นเราก็เดินออกมา หลังจากการสำรวจลงไปชั้นใต้ดินของซากอารยธรรมโบราณหรือเปล่า แล้วก็ได้พบกับจอมเวทเซลเลน ซึ่งเหมือนเราจะเคยเจอไปแล้วรอบหนึ่ง ย้อนความในอดีต
I am Selen, a sorcerer, quite plainly.
ก็ชื่อเซล เลนอย่างที่เห็นก็คือจอม เวท
Why are you here?
แล้วมีธุระอะไรกับข้าล่ะ แค่หลงผ่านทางมาเฉยๆครับ
เราได้ขอให้นางสอนเกี่ยวกับเวทมนต์เมื่อรอบที่แล้ว แล้วการเจอกันในรอบที่สองนี้ เราได้แสดงถึงความจริงใจในการเรียน
มอบม้วนจารึกราชวงศ์ให้
Ah, is that a scroll?
โอ้คัมภีร์คาถากันเลย ทำไมนึกถึง
Takes me back to my academy days.
ตอนที่ข้าเรียนอยู่ มหาลัยขึ้นมาเลย
Very
โดยการเอาหนังสือคัมภีร์มาฝาก แต่เพราะเรามันสายกายภาพ ไม่จะเข้าทุกคาบแต่ไม่ทราบอะไรเลย แล้วก็เดินจากไป ด้วยความที่เรายังเป็นเด็กวัยใส เราก็เลยอยากรู้อยากเห็น แล้วก็แวะเข้าไปเล่นในถ้ำ
คุณพี่เป็นตัวอะไรกันครับเนี่ย สวัสดีครับ หน้าคุ้นๆนะเราอ่ะ
จะได้เจอเข้ากับโทรขุดหิน
หมากูไปจะหมดแล้วเนี่ยอือหือ ตัวเป็นหิน ตัวเป็นหินยังเลือดแตกได้เหรอครับเนี่ย
เราก็เลยตบไปนอนดิ้นหนึ่งทีและเราก็กิ้งออกมาขี่ม้าไปสักพักก็ได้พบกับคุกปิดผนึกเนินวายุด้วยความที่เราเป็นคน friendly ก็เลยเข้าไปทักทายแต่พี่อัศวินพิมพ์หลอมเสือกบอก bye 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 เราก็ได้แต่นึกในใจรอบหน้ากูจะ bye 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 มึงบ้างแล้วก็เดินจากมา ระหว่างทางเราได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือ
ใครมันติดอยู่เนี่ย
ตามเสียงไปก็พบกับพี่ไหซาดิสที่กำลังโดนตมดูดเขาบอกให้เราไปหาอะไรมาฟาดตูดเขาทีลุงนี่มันซาดิสจริงๆให้ตายสิหลังจากฟาดตูดเข้าไปหลายที
เลือดแตกตายซะเนาะลุงกู <laughs> หมดก้นข้าอีก โอ้ลุงซาดิสเหลือเกิน ต้องกดตีหนักเอาเหรอ อือ อือ
เขาก็ให้ก้อนเนื้อผู้กล้ามาเป็นของตอบแทนเอามาทำหาอะไรเนี่ยแล้วแนะนำตัวว่าเขาชื่ออเล็กซานเดอร์หมัดเหล็กและกำลังเดินทางเพื่อฝึกฝนตนเองและมีเป้าหมายในการเข้าร่วมงานเทศกาลสงสัยจะชอบงานวัดที่ปราสาทราชสีแดงทางใต้สุดของทุ่งแคลิดเราก็เลยสนใจและก็แอบตามไประหว่างการเดินทางก็ได้พบกับเรือจ้างที่เบียร์เป็นวิญญาณอาฆาตพายเรือแต่ก็โดนสักกระเบือเราอยู่ดีจากนั้นเราก็ได้พบกับลุงอเล็กซานเดอร์อีกครั้งภายในอุโมงค์เกล
ก้อนเนื้อ โอ้อีนึก โอ้ดีจริงที่ได้พบกันอีก
ลุงบอกนี่มันทางลัดแต่มันจะเป็นทางตันสงสัยติดโลกโซโลมาไม่ใช่ ประตูเปิดไม่ออกจากนั้นเราก็ไปที่โบสถ์มอดไหมไล่หวดอนาตาเซีย
โอ้มันก็ easy เกิน มันก็ easy ไปอันเนี้ยโอ้โห
จากนั้นเราก็เปิดวาร์ปไปที่แคลิดแล้วก็เก็บแผนที่ระหว่างทางเจอพี่มังกรเอ็กซิคิสผู้เน่าสลาย
อุ๊ยมาเจอมังกรด้วย ใส่เดียวกันเลยครับตอนนี้ โอ้โหตีอย่างแรงครับผม
เราสามารถสู้เขาได้อย่างง่ายดายจนกูมาตายด้วย skill ปากเหม็น
โยโยโยเอา เอา แม่งเอ้ย
ก็เลยบอกเดี๋ยวเจอกันใหม่เขาไปยกเขาปราสาทราชสีห์ก่อนหลังจากมาถึงปราสาทและได้ยกเขาเกือบสำเร็จก็ได้พบกับนักรบลูกผสมและอัศวินพิมพ์หลอมเข้ามาขวาง
โอ้นึกถึงไอ้อ้วนผอมจอมทะเลนใน ในด้านโซหนึ่งเลยฮะ
จากนั้นเราก็โดน skill หมาหมู่แบบสองต่อหนึ่งแต่เพราะเรามันเจ๋งที่สุดจะไปกลัวได้ยังไงก็เลยขอโทษและออกมาจากนั้นตามสัญญาเรากลับไปสู้พี่มังกรเอ็กซิคิสผู้เน่าสลายจนเอาชนะมาได้อย่างง่ายดาย
เออ เรียบร้อย ผมนอนหลับแล้วครับทุกคน
พร้อมเบื้องหลังความสำเร็จ
เอ้า เดี๋ยวแค่โดนตักขาก็คือตายเลยเหรอ โอ้โห เดี๋ยว
เราก็เลยเพิ่งนึกขึ้นได้ว่ากูลืมเก็บมหารูนก็อดริกนี่หว่าก็เลยกลับไปเอาพร้อมตบหมาเฝ้าประตู
อื้อ ตีตูดแม่งเลย อื้อหือสมน้ำหน้า
ก็เลยเข้าสู่สถานที่เก็บมหารูน
หอประทานพรริมเกรฟ อันนี้คือมหารูนหรือเปล่าครับไปเล่นด้วยอยู่
ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้กันเลยนะฮะสำหรับบันทึกกรรมผจญภัยของนาโนเมตรในเกม Elden Ring อี พี สาม นี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปและไลฟ์สตรีมผมด้วยนะ ใครที่อยากสนับสนุนสามารถ donate ผ่านลิงก์ด้านล่างหรือสมัครสมาชิกเริ่มต้นแค่ยี่สิบบาทนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับผม สวัสดีครับ